ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังแฟนเพจสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น นะคะ วันนี้ดิฉันพามาลงพื้นที่กันที่ตลาดห้วยขวางนะคะ ตลาดห้วยขวางวันนี้นะคะจากที่ได้มีการสอบถามพูดคุยกับทางพ่อค้าแม่ค้านะคะในส่วนของที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็เป็นสินค้าผักสดนะคะวันนี้พบว่า ราคาผักสดนะคะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะหลังจากที่ผลผลิตนะคะที่เขารับมาจากตลาดต่างๆนะคะปรับตัวสูงขึ้นก็คือวันนี้ ผักชีนะคะราคาอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทนะคะซึ่งก็เป็นราคาที่แม่ค้าบอกนะคะว่าขึ้นลงตามปริมาณของสินค้าที่เข้ามาในตลาดนะคะ แต่สำหรับราคาเนื้อหมูนะคะวันนี้เอ่อ ราคาลดลงมาสองวันพระแล้วนะคะวันนี้หมูเนื้อแดงที่ตลาดห้วยขวางนะคะราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทถ้าเป็นสามชั้นนะคะก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบ บาทค่ะ สำหรับที่ตลาดห้วยขวางนี้นะคะบางร้านก็ยังคงเอ่อ เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะสามารถรับ ชำระเงินผ่านโครงการคนละครึ่งได้แต่ว่าที่ได้มีการพูดคุยนะคะบางร้านก็ตัดสินใจ ยกเลิกโครงการไปแล้วนะคะเนื่องจาก ถูกเรียกเก็บภาษีนะคะซึ่งทำให้พวกเขาบอกว่าไม่ไม่ ไม่คุ้มนะคะกับการขายสินค้าแล้วก็ถูกเรียกเก็บภาษีย้อนหลังใน จำนวนเงินที่สูงนะคะ ตลาดห้วยขวางถือเป็นตลาดขนาดใหญ่นะคะแล้วก็มีสินค้ามากมายให้เลือกนะคะที่นี่กะหล่ำปลีกิโลกรัมละสามสิบบาทนะคะผักบุ้งจีนยี่สิบห้าบาทซึ่ง ซึ่งถ้าเทียบราคาจากช่วงสัปดาห์ก่อนนะคะก็ปรับเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะคะเพราะว่า ทางสี่มุมเมืองนะคะตลาดค้าส่งมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นค่ะ ที่ปรับราคาเพิ่มขึ้นนะคะก็เนื่องจากว่าปริมาณสินค้านะคะเข้าสู่ตลาดน้อยลงเพราะว่าอากาศแปรปรวนนะคะทำให้ผลผลิตมีน้อย สำหรับตลาดห้วยขวางนี้นะคะเป็นตลาดที่ ขนาดใหญ่ซึ่ง คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะถ้าเกิดว่า มีบ้านหรือว่าอยู่แถบแถบนี้นะคะสามารถมาเลือกซื้อสินค้าได้นะคะสำหรับภายในตลาดนะคะก็มีสินค้าแล้วก็ร้านค้ามากมายรวมถึงร้านค้าที่อยู่ด้านนอกด้วยนะคะราคาสินค้าก็จะใกล้เคียงกันไม่ได้มีการปรับราคาขายที่แตกต่างกันมากนักนะคะ โดยที่นี่นะคะก็บางส่วนยังคงรับโครงการคนละครึ่งทำให้ประชาชนสามารถเลือกซื้อแล้วก็จับจ่ายใช้สอยได้กันตามปกตินะคะ
ไปตรวจกันดีกว่าไปพบผู้เชี่ยวชาญหลังจากที่ผู้เชี่ยวชาญนะคะตรวจอย่างละเอียดผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของความเสื่อมตามวัย
สำหรับตลาดห้วยขวางนะคะดิฉันอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยมากนักนะคะเพราะว่า ส่วนหนึ่งอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะได้ได้ดูกันด้วยนะคะว่าที่นี่บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะหลังจากที่เราได้มีการลงพื้นที่ไปสำรวจกันหลายตลาดแล้วนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะนอกจากภายในตลาดแล้วนะคะด้านนอกบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะคะซึ่งก็ไม่ต่างกับด้านในมากนักนะคะในขณะที่ราคาสินค้าเองนะคะก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ปกตินะคะไม่ได้มีการปรับราคาสูงขึ้นค่ะและนี่ก็คือ บรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนนะคะที่ตลาดห้วยขวาง ยังไงฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม See First สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ด้วยนะคะสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ สี่สิบบาท